ความเดิมตอนที่แล้วเหล่าผู้คุมได้รู้ประวัติของนางตะเคียนผิวกายสีดำกับสถานที่ต้องสาปแห่งนี้ถึงขั้นที่ว่าสยองจนนอนไม่หลับกระทั่งรุ่งเช้าวันใหม่มาถึงผู้ผู้คุมก็ได้เจอกับความสยองที่แท้จริงภาพตัดกลับมาอีกครั้งทุกคนตายกันสิ้นไม่ใช่แค่เหล่าผู้คุมแต่รวมไปถึงแรงงานด้วยสภาพการตายของพวกผู้คุมมันช่างน่าประหลาดแต่ละคนหมอบกราบแต่หัวบิดกลับหลังเรียงรายกันอยู่เบื้องล่างหน้าต้นตะเคียนสุทินกับพี่ใหญ่ได้เห็นถึงความน่าขนลุกแต่ที่สยองไปยิ่งกว่าคือเสียงโซ่ตรวนที่มันคืบคลานมาข้างหลังชายทั้งสองพี่ใหญ่แกสั่งให้หมอบกราบก่อนจะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แค่เสียงของโซ่ตรวนที่มาจากทางข้างหลังถึงกับทำให้ชายทั้งสองคนยืนแข็งทื่อใต้ต้นตะเคียนในบรรยากาศขมุกขมัวของท้องฟ้าที่ยังมีเมฆฝนตกโปรยปรายพี่ใหญ่ค่อยๆย่อตัวลงอย่างช้าๆสุทินเห็นก็ทำตามอย่างที่พี่ใหญ่ว่าทั้งคู่ค่อยๆย่อตัวลงราวกับคนที่มีปืนจ่อกระบาลอยู่ข้างหลังเสียงโซ่ตรวนหยุดดังอย่างกระทันหันเมื่อเข่าของชายทั้งสองข้างสัมผัสพื้นพี่ใหญ่ค่อยๆหมุนตัวหน้าก้มโดยไม่ได้เหลือบตามองสูงเลยสักนิดสุทินก็ทำตามเช่นเดิมโดยตัวเขานั้นไม่ทำนอกเหนือท่าทางของพี่ใหญ่เลยสักนิดเมื่อชายทั้งสองที่หมอบกราบหันหัวเข้าทางต้นตะเคียนแล้วนั้นเสียงโซ่ก็ดังขึ้นอีกครั้งถึงขนาดที่ว่าดังชิดเกือบติดหน้าด้วยความอยากรู้สุทินเหลือบมองเหนือขึ้นไปเล็กน้อยเห็นเท้าสีดำแห้งกรังกำลังหยุดยืนระหว่างตนและพี่ใหญ่ ตรงข้อเท้ามีโซ่ตรวนพันผูกราวกับว่าเป็นนักโทษดวงตาของสุทินเบิกโตรู้แล้วว่าไอ้เจ้าของเสียงมันคือบางสิ่งที่กำลังยืนตรงหน้าตนทันใดนั้นความรู้สึกเย็นเยือกเสียวสันหลังจนทำให้ขนกายลุกมันก็เกิดขึ้นอย่างกระทันหันอีกทั้งเท้าสีดำมันขยับทิ้งน้ำหนักไปทางข้างหน้าซึ่งสุทินที่แอบเหลือบมองอยู่คิดว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นต่อจากนี้แน่จึงรีบกลับมามองพื้นดินก้มต่ำแทบจะจูบพื้นถึงขนาดที่ว่าจมูกที่ปล่อยลมหายใจออกมาโดนเข้ากับน้ำที่เจิ่งนองบนพื้นจนขยับ แล้วสิ่งที่ชายวัยกลางคนรู้สึกก็เผยสัญชาตญาณมันคิดถูกบางสิ่งผิวกายสีดำแห้งกรังกำลังก้มหัวลงมามองมาที่พวกตนโดยมันหันไปมองทางพี่ใหญ่ก่อนทำให้หางตาของสุทินเห็นหลังหัวก่อนจะหันมามองสุทินสิ่งที่ชายคนนี้เห็นด้วยหางตาเพียงแค่คางกับปากที่มีลักษณะผิวกายสีดำไม่ต่างกันแต่ตรงปากผิวสีดำของมันนั้นมีของเหลวสีแดงฉานกำลังไหลหยดย้อยผสมกับน้ำที่เจิ่งนองบนพื้นและกำลังไหลผ่านหน้าสุทิน แค่ชายวัยกลางคนดูก็รู้ว่ามันต้องเป็นโลหิตของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายที่ตายอย่างสลดหน้าสยดสยองข้างล่างนั้นทว่ายิ่งรู้ก็ยิ่งปลุกความกลัวภายในจิตกายที่สั่นกลัวอยู่แล้วในก่อนหน้าก็ยิ่งสั่นระรัวแรงมากขึ้นหัวใจเต้นโครมครามอยู่ในทรวงอกมันเหมือนจะหลุดออกมากองกับพื้นสุทินพยายามเรียกคืนสติหวังจะสงบใจประโลมกายเพื่อไม่ให้เป็นที่สนใจของบางสิ่งนี้นักทว่ายังไงก็ข่มใจไม่ให้กลัวไม่ลงเพราะสิ่งที่เห็นมันเกินกว่าจะบรรยายเสียงคล้ายกับลมหายใจดังอยู่ข้างๆหูสุทินรับรู้ได้ว่ามันกำลังยื่นหน้าเข้ามาใกล้ตนเกือบจะชิดติดแก้มขณะที่ความกลัวเริ่มกัดกินหัวใจสติก็เริ่มแตกชายวัยกลางคนไม่มีสติที่จะคิดไต่ตองเกิดความคิดโง่ๆที่จะหลบหนีเพราะยังมีครอบครัวต้องดูแลแต่หากว่าขยับสภาพคงไม่ต่างจากพวกที่อยู่ข้างล่างขณะเขากำลังชั่งใจจู่ๆแสงแดดก็ส่องรอดผ่านเมฆฝนที่เป็นลำแสงยาวตรงลงผ่านแมกไม้ต้นตะเคียนมากระทบเข้ากับตัวของชายวัยกลางคนพอดีเสียงกรีดร้องโหยหวนดังตามมาพร้อมๆกับเสียงตะโกนของพี่ใหญ่ที่พูดขึ้นว่า วิ่ง สุทินได้รับสัญญาณไม่รอช้าพรวดพราดลุกขึ้นเขาคว้ามีดที่ใช้เฉือนคอเหยื่อของชายผู้คุมวัยกลางคนติดไม้ติดมือมาด้วย ทั้งคู่กระโดดพุ่งลงมาจากเนินก่อนจะหันหลังกลับไปมองเห็นเป็นหญิงผิวกายสีดำยืนพิงติดกับลำต้นของต้นตะเคียนเพื่อหลบแสงแดดที่ส่องลงมากั้นขวางแววตาของเธอแดงก่ำจับจ้องมาที่สุทินและพี่ใหญ่ ราวกับว่าทั้งสองมีเรื่องบาดหมางกันตั้งแต่ชาติปางก่อน พี่ใหญ่ที่เห็นก็บอกให้สุทินวิ่งแบบไม่คิดชีวิตห้ามหันหลังกลับไปมองชายวัยกลางคนทำตามอย่างพี่ใหญ่ว่ากระทั่งวิ่งมาถึงตรงปากทางออกจากสถานที่แห่งนี้จู่ๆเสียงโซ่ตรวนก็ดังขึ้นสนั่นมันอดไม่ได้ที่จะต้องหันหลังกลับไปมองอีกครั้งปรากฏว่าแสงแดดที่เคยเป็นสิ่งช่วยชีวิตบัดนี้ก็โดนก้อนเมฆขนาดใหญ่กลับมาบดบังอีกครั้งทำให้บรรยากาศกลับมาขมุกขมัวและเสียงโซ่ตรวนที่ดังสนั่นเกิดจากหญิงสาวผิวดำหน้าตาน่ากลัวอย่างกับปีศาจสาเหตุเธอกำลังกระชากโซ่ที่พันข้อเท้าข้อมือทั้งสองข้างสุทินเหลือบมองที่มาของโซ่ตรวนที่พันธนาการหญิงสาวผิวดำแต่ก็ไม่เห็นต้นตอเหตุว่าโซ่ตรวนพวกนี้มันออกมาจากลำต้นของต้นตะเคียนดวงตาของสุทินเบิกโพรงจนต้องหลุดปากพูดออกมาว่านั่นมันตัวบ้าอะไรกัน พี่ใหญ่ตอบกลับทันทีว่าผีนางตะเคียนเกิดจากคุณไสยมนต์ดำมันถูกพันธนาการเอาไว้สุทินได้ยินถามต่อทันทีว่า ทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของผีตนนั้นงั้นหรือทั้งทั้งที่ว่าโซ่อันตึงล่างของมันไม่ได้ยาวไปกว่าเนินดินที่ต้นตะเคียนขึ้นอยู่เลย พี่ใหญ่ไม่ทันได้ตอบคำใดคำถามของสุทินเฉลยในทันทีเมื่อผีนางตะเคียนใช้เท้าย่ำกดลงไปกับพื้นจนพื้นเป็นรอยเท้าเกิดจากแรงอันมหาศาลราวกับพญาคชสารดึงโซ่ตรวนที่พยายามดึงเข้าหาต้นตะเคียนโซ่นั้นค่อยๆงอกยาวตามแรงดึงของผีนางตะเคียนตนนี้ซึ่งมันพอๆกับศพที่นอนตายไกลที่สุดอย่างพอดิบพอดีชายทั้งสองคนเห็นไม่รอช้ากำลังกลับหลังหันและจะวิ่งต่อวินาทีเดียวกันนั้นแรงกระชากจากแขนขวาทำให้โซ่ที่พันธนาการของเธอขาดออกจากข้อมือยิ่งทำให้ชายทั้งสองออกตัววิ่งสับตีนแตกแบบไม่คิดชีวิตเมื่อวิ่งหนีออกมาได้เพียงแค่ออกจากบริเวณนั้นไม่กี่ก้าวเสียงกรีดร้องด้วยความโหยหวนดังสนั่นไปทั่วบริเวณที่พวกชายทั้งสองคนนั้นหนีออกมา ป่ารอบๆกายทั้งสองคนถึงกับมีเสียงใบไม้ดังเสียงแซ่กินระยะเวลานานพอสมควรสุทินที่วิ่งตามหลังพี่ใหญ่ก็ต้องถามขึ้นมาว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรกัน พี่ใหญ่ปิดบังอะไรผม ทางพี่ใหญ่ผู้วิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตก็ตะโกนกลับมาว่าเรื่องอื่นค่อยว่ากันตอนนี้เอาชีวิตรอดกันก่อนข้าไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ คำพูดของพี่ใหญ่ทำให้สุทินงงงวยจังหวะนั้นเองบางสิ่งก็พุ่งแหวกอากาศมาด้วยความเร็วเข้าใส่สุทินถึงขนาดที่ว่าสุทินเพียงแค่ได้หันหน้ามองปีศาจมีปีกเหมือนกับที่พี่ใหญ่บรรยายเล่าให้ฟังมันโผล่มาใกล้จะถึงตัวกระหังดวงตาของสุทินเบิกโตทำได้เพียงแค่นั้นร่างรอรับกรงเล็บเพชฌฆาตที่พุ่งเข้าใส่ระวังพี่ใหญ่ตะโกนกล่าวทว่าสุทินก็หลบไม่พ้นเพราะเพียงแค่สุดปลายเอื้อมก็ถึงตัวของตนแล้ววินาทีที่สุทินจะโดนกรงเล็บของไอ้กระหังเสียบร่างลำแสงจากดวงอาทิตย์มันลอดผ่านป่าขวางกั้นระหว่างสุทินกับผีกระหังพอดี ทางกระหังที่บินพุ่งเข้าใส่เหยื่อด้วยความเร็วสูงมันเบี่ยงตัวพยายามหลบแสงของดวงอาทิตย์แต่ทว่ามันก็กระชั้นชิดเกินไปทำให้ตั้งแต่แขนซีกขวาของมันลงไปโดนเข้ากับลำแสงของดวงอาทิตย์ทันทีที่ร่างของมันสัมผัสเข้ากับแสงผิวหนังกลายเป็นขี้เถ้าพุ่งเข้าใส่ใบหน้าของสุทินทันทีแม้มันจะสูญเสียไปซีกหนึ่งแต่กรงเล็บซีกซ้ายก็ไม่ได้โดนแสงของดวงอาทิตย์ซึ่งกรงเล็บนั้นเฉือนไหล่ของสุทินจนทำให้ตัวเขาสะบัดหมุนและล้มลงไปกองกับพื้นเสียงร้องอันโหยหวนของกระหังและเสียงร้องของความเจ็บปวดของสุทินที่โดนกระหังเล่นงานประสานเสียงกันแหกปากร้องขึ้นมาพร้อมๆกันชายวัยกลางคนเหลือบมองไหล่ของตนเห็นว่าเป็นกรงเล็บเวอะทีเดียวโลหิตค่อยไหลออกมาจากบาดแผลทำให้สุทินต้องเอามืออีกข้างมาจับห้ามเลือดที่ไหลของตนเอาไว้ ชายวัยกลางคนเหลือบไปมองพี่ใหญ่เห็นเขาวิ่งตัดผ่านพุ่มไม้หายไปเสียแล้วชายวัยกลางคนพยายามจะลุกขึ้นวิ่งตามแต่ร่างกายยังเรียกคืนสติและปรับยังไม่ทันจังหวะนั้นเองเสียงแหกปากร้องคำรามเหมือนกับปีศาจดังอยู่ไม่ไกลทำให้สุทินหันมองปรากฏเป็นไอ้กระหังที่ร่างหายไปซีกหนึ่งกำลังแหกปากและคืบคลานตรงมายังชายวัยกลางคนนามว่าสุทินเขาคิดขึ้นมาได้ว่ากระหังมันแพ้แสงจึงค่อยๆคลานพาตัวเองไปอยู่ในแสงของดวงอาทิตย์ที่ส่องลงมาใจที่คิดไม่ยอมแพ้เนื่องจากมีครอบครัวรออยู่นึกถึงมีดที่คว้าติดมือมาในก่อนหน้าสุทินมองซ้ายมองขวาหามีดด้วยท่าทางลุกลี้ลุกลนทว่าก็เจอแต่มันดันปลิวหลุดจากมือจากการโดนไอ้กระหังเล่นงานมีดที่ว่านั้นมันอยู่ตรงหน้าไอ้กระหังซึ่งตรงจุดนั้นมันคนละทางกับแสงของดวงอาทิตย์ที่อยู่ด้านหลังของตนสุทินรวบรวมสติคิดคำนวณแล้วว่าหากคลานไปเอามีดมันไม่ทันแน่ๆกระหังมันถึงมีดก่อนและอีกอย่างต่อให้ได้อาวุธอยู่ในมือก็ใช่ว่าจะสู้มันได้เมื่อคิดได้เช่นนี้สุทินจึงคลานไปยังแสงของดวงอาทิตย์เพื่อให้แสงปกป้องกายของเขาและแล้วชายวัยกลางคนก็ทำสำเร็จซึ่งไม่นานนักกระหังที่ได้รับบาดเจ็บมันก็คลานมาถึงสุทินพอดีซึ่งก็เป็นอย่างที่สุทินคาดกระหังมันไม่กล้าคลานเข้ามาในแสงทำให้สุทินนั้นพยายามคิดหาวิธีเพื่อจะหนีจากจุดนี้ขณะกำลังคิดอยู่จู่ๆลำแสงของดวงอาทิตย์อันเป็นสิ่งเดียวที่คอยปกป้องชายวัยกลางคนค่อยๆมืดดับลงดวงตาของสุทินเบิกโตพร้อมๆกับแหงนหน้ามองท้องฟ้าปรากฏว่ามีเมฆฝนเคลื่อนคล้อยย้ายมาบังชายวัยกลางคนพยายามลุกขึ้นเพื่อจะวิ่งหนีตายเหตุหากไม่ทำอะไรสักอย่างก็เป็นได้แค่เหยื่อที่รอความตายแต่ถ้าว่าลุกได้แค่เล็กน้อยความเจ็บปวดก็เล่นงานชายคนนี้ทันทีข้อเท้าของสุทินแพลงไม่สามารถลุกและวิ่งหนีได้ในใจชั่วเสี้ยววินาทีก่อนที่ความตายจะมาถึงตัวสุทินก็หลั่งน้ำตาอาบแก้มเนื่องจากคิดถึงลูกเมียเป็นห่วงทั้งสองคนมากกว่าชีวิตตนตนพาลูกเมียมาลำบากอีกทั้งยังจะมาตายทิ้งลูกเมียเอาไว้ในค่ายนรกอีกชายวัยกลางคนตะโกนแหกปากร้องพร้อมกับเงยหน้ามองขึ้นท้องฟ้าว่ากูทำอะไรให้ทำไมชะตากูมันช่างอาภัพเช่นนี้ช่วยกูเอาไว้ทำไม เพื่อให้มาตายตรงนี้เหรอ เขากล่าวพร้อมๆกับแหกปากดังลั่นเป็นจังหวะเดียวกันที่เมฆฝนบดบังดวงอาทิตย์ทำให้แสงที่ปกป้องสุทินหายไปกระหังมันยกตัวง้างคมเล็บหวังจะกระซวกมอบความตายให้กับสุทินในการสังหารครั้งสุดท้ายนี้ ซึ่งสุทินไม่ได้มองความตายตรงหน้าเลยแม้แต่น้อยดวงตายังคงจับจ้องท้องนภาราวกับด่าสาปแช่งโชคชะตาวินาทีก่อนที่จะโดนกรงเล็บของกระหังจะพุ่งมาเสียบร่างของชายวัยกลางคนฟ้ามันก็แลแปรบสว่างวาบขึ้นพร้อมกับร่างของพี่ใหญ่ที่ถือไม้แหลมยาวเป็นศอกกระโดดข้ามหัวชายวัยกลางคนด้วยใบหน้าดุดันอาฆาตสุทินมองตามเห็นพี่ใหญ่ใช้ไม้แหลมที่ว่าเสียบเข้าปากของไอ้กระหังยังไม่หมดแค่นั้นเขาตะเบงเสียงร้องลั่นเรียกกำลังเท่าที่มนุษย์โตเต็มวัยคนหนึ่งมีงัดร่างของกระหังที่เหลือครึ่งซี่ทำให้สภาพมันนอนในท่าหงายพี่ใหญ่ทิ้งตัวลงน้ำหนักเพื่อกดไม้แหลมที่เสียบคาปากของไอ้กระหังทำให้ไม้แหลมทะลุผ่านท้ายทอยปักคาพื้นอยู่เช่นนั้นกระหังมันดิ้นพลาดพลาดพยายามใช้มือที่เหลือตะปบพี่ใหญ่ผู้ที่ทำร้ายมันแต่ทว่าพี่ใหญ่ก็หลบมันได้อย่างไม่ยากเย็นนักก่อนจะวิ่งไปเก็บมีดที่หล่นแล้วก็มาพยุงสุทินพร้อมกับถามว่าเดินไหวไหม สุทินพยักหน้าทำให้พี่ใหญ่เอาแขนมาคล้องคอก่อนจะพากันเดินแบกไป ระหว่างเดินจากจุดเกิดเหตุเสียงของกระหังมันค่อยๆแหกปากร้องด้วยความทุกข์ทรมานทำให้ชายทั้งสองคนเหลือบไปดูเห็นว่ามีแสงอันน้อยนิดของดวงอาทิตย์ที่ส่องผ่านก้อนเมฆและแมกไม้กระทบเข้ากับหัวดวงตาและร่างส่วนที่เหลือของมันทำให้มันค่อยๆโดนเผาไหม้และแตกสลายไปในที่สุดทั้งคู่ไม่ได้พูดอะไรพากันเดินต่อซึ่งขณะที่พี่ใหญ่พยุงแบกสุทินอยู่นั้นชายนามสุทินก็เหลือบหันมองหน้าพี่ใหญ่แล้วก็พูดว่า ผมนึกว่าพี่ใหญ่จะทิ้งผมให้ตายแล้ว พี่ใหญ่จึงตอบกลับว่าข้าก็ลังเลเหมือนกันแต่อย่างว่าแล้วนะ ข้าแค่วิ่งไปหาอาวุธเหมาะๆถ้าเกิดวิ่งกลับมาแล้วเองโดนเล่นงานข้าก็คงต้องปล่อยแล้วก็วิ่งหนีเอาชีวิตรอด สุทินยิ้มก่อนจะพูดว่า พี่ใหญ่พูดตรงจังเลยนะ พี่ใหญ่ก็สวนกลับทันทีว่าข้าพูดจริงใครๆก็รักชีวิตตัวเองทั้งนั้นแหละสิ้นคำสุทินหัวเราะมาเบาๆก่อนจะพูดว่าผมไม่ได้ว่าอะไรผมเข้าใจแต่อย่างไรก็ขอบคุณพี่มากนะ ว่าแต่มันเกิดอะไรขึ้นจู่ๆกระหังมันก็ออกมาเพ่นพ่านหรือว่าเดิมทีมันก็เป็นเช่นนี้พี่ใหญ่เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าไม่ ปกติพวกมันไม่ได้เป็นเช่นนี้ไว้ไปถึงค่ายเมื่อไหร่ข้าจะเล่าให้ฟัง แต่ไปทางพวกพบพวกชายหนุ่มยังคงพักผ่อนกันจนลืมเวลาเนื่องจากความเหนื่อยล้าที่เจออะไรมาทั้งคืนทันใดนั้นเสียงวิทยุก็ดังขึ้นว่าช่วยด้วยช่วยด้วย เสียงมันดังจนทำให้ทุกคนนั้นสะดุ้งตื่นพบไม่รอช้าคว้าวิทยุสื่อสารมาไว้ในมือก่อนจะกดตอบกลับไปว่าเกิดอะไรขึ้น ท่ามกลางสายตาของสหายที่กำลังจับจ้องไม่มีใครตอบกลับกระทั่งผ่านไปครู่หนึ่งก็มีการตอบกลับมาว่าช่วยด้วยช่วยด้วย คนผู้พูดเป็นผู้ชายน้ำเสียงดูตระหนกและก็มีเสียงปืนเสียงระเบิดแทรกเข้ามาในขณะเขาพูดทุกคนตกใจมองหน้ากันในหัวสงสัยเหมือนเหมือนกันมันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันแน่ลุงคมพรมพรวดพูดขึ้นว่า จะเอาอย่างไรดี ดูเหมือนจะเกิดอะไรขึ้นกับอีกฝั่งหนึ่ง หมูพูดต่อจากลุงคมทันทีว่า จะเกิดอะไรขึ้นก็ช่าง พวกเรารีบออกจากที่นี่กันไม่ดีกว่าเหรอไม่ได้ยินหรือไงเสียงอย่างกับสงคราม สิ้นคำหมูสอนหญิงสาวก็พูดต่อทันทีว่าฉันว่าเสียงปืนเสียงระเบิดมันไม่ได้ดังแค่ในวิทยุสื่อสารแล้วล่ะมันดังจากอีกฝั่งจริงๆว่าแล้วทุกคนก็สดับหูฟังซึ่งมันก็เป็นอย่างที่หญิงสาวว่าทุกคนก็รีบเก็บข้าวของเพื่อจะหนีออกจากที่นี่โดยไม่สนว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่เอาชีวิตรอดก่อนดีกว่าหมูเห็นด้วยกับพรรคพวกนักทว่าขณะที่ทุกคนพุ่งพรวดพราดหนีออกมาจากกระท่อมเพิงพักจู่ๆเสียงวิทยุก็ดังขึ้นอีกซึ่งคราวนี้เป็นเสียงของผู้หญิงพูดขึ้นว่าช่วยพวกเราด้วย ใครก็ได้ช่วยพวกเราด้วย ช่วยลูกฉันด้วย ขณะเธอพูดก็มีเสียงเด็กร้องไห้อยู่ข้างๆแทรกเข้ามาตลอดเวลามันทำให้พบลุงคมและลุงสาชะงัก หมูที่วิ่งนำออกมาจากกระท่อมก่อนหันกลับมามองชายทั้งสามสหายของตนก่อนจะพูดว่า ไม่ใช่อย่างที่ข้าคิดใช่ไหมหยุดความคิดในหัวของพวกเองเลยนะ นี่มัน ดงของศัตรูไม่ได้ยินหรือไงเสียงระเบิดเสียงปืนมันไม่ใช่ผีสางแล้วนะ ชายวัยกลางคนนามว่าลุงสาก็พูดสวนชายร่างท้วมทันทีว่าแต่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 ที่ที่นั่นมีเด็ก ผู้หญิงพวกเราจะปล่อยปล่อยไว้แบบนี้จะจริงเหรอ สิ้นคำพบก็พูดสวนขึ้นมาว่าผมจะไปช่วยพวกเขาผมทิ้งพวกเขาเอาไว้แบบนั้นไม่ได้ ลุงคมถอนหายใจก่อนจะพูดว่า เฮ้ย ข้าก็คิดไว้อยู่แล้วข้าไปด้วย สอนพูดต่อจากลุงคมว่าสอนก็จะไปด้วย ส่วนหมูก็พูดขึ้นว่า ข้าไม่เอาด้วยนะจังหวะนั้นเองพบก็หันมาพูดกับสอนว่า เธอไม่ต้องไปหรอกที่นั่นมันอันตรายอยู่กับหมูที่นี่แหละเดี๋ยวพวกเราจะกลับมารับ หมูก็พูดต่อขึ้นมาว่า พบมันพูดถูก สอนหญิงสาวหันมองหน้าหมูแบบค้อนๆก็จะหันไปจ้องพบแล้วก็พูดว่าทำไม เห็นฉันเป็นผู้หญิงคิดว่าเป็นตัวถ่วงถ่วงแข้งถ่วงขาหรือไง จะบอกอะไรให้นะในหมู่ของพวกเราฉันยิงปืนเป็นและแม่นมากด้วย เธอกล่าวด้วยท่าทางมั่นอกมั่นใจถึงกับทำให้พบเงียบส่วนลุงสานั้นก็หัวเราะในความเด็ดเดี่ยวของเธอดูเหมือนว่าไม่มีใครจะคัดค้านเรื่องของสอนจึงทำให้พวกเขามุ่งตรงไปยังแพ ที่จอดเทียบท่าอยู่ใกล้ๆส่วนหมูก็หลบซ่อนอยู่ในกระท่อมชายร่างท้วมมีท่าทีหงุดหงิดไม่พอใจในสายตาของหญิงสาวที่จ้องตนราวกับว่ากำลังด่าทว่าขณะกำลังหงุดหงิดใจอยู่นั้นเองหางตาก็เหลือบไปมองกล่องใส่อาวุธที่ลุงสามักไปคลุกคลีอยู่กับมันชายร่างท้วมตาโตพร้อมกับพูดออกมาว่าชิบหายแล้ว เอาล่ะครับพี่ใหญ่เขาคือใครกันแน่ความจริงใกล้จะเปิดเผยในอีกไม่ช้าในค่ายนรกเกิดอะไรขึ้นคำที่หมูกล่าวออกมาว่าชิบหายแล้วนั่นหมายความว่าอะไรโปรดติดตามในตอนหน้าผจญภัยล่าสมบัติดินแดนผีดิบหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีวันตรุษจีนด้วยนะครับรักท่านผู้ชมมากๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ